นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ อิโตปรัง สักกัจจังธัมโมโสตโบ ติ บัดนี้ จักได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นธรรม บรรณาการ ในโอกาสที่ พุทธบริษัททั้งหลาย ได้มาประชุมพร้อมเพียงกัน โดยปรารภว่าในวันนี้ เป็นวันธรรมสวนะ วันพระ ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ด เบื้องต้น พึงสำรวมกายวาจา ให้เป็นปกติเรียบร้อยดีงาม ซึ่งชื่อว่าศีล จงสำรวมใจให้สงบเป็นสมาธิ และ พึงตั้งใจพิจารณาเสียง ที่รับฟัง เพื่อให้เกิดปัญญา เมื่อปฏิบัติ ทางกาย วาจา ปฏิบัติทางใจ พร้อมทั้ง พิจารณากระแสธรรม ท่านก็จะได้ศีลสมาธิปัญญาไปในตัว ปัจจุบัน การเวลา ผ่านพ้นมา เร็ว ตอนนี้ก็เข้ามาเดือนเจ็ด เหลือเวลาไม่นาน ก็จะเข้าพรรษา แม้สถานการณ์ ในการแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัส เขาบอกว่าดี ซึ่งก็จะมีการ ใช้ชีวิตเป็นปกติ จะมีการประกาศเป็นจังหวัดนำร่อง เปิดหน้ากากอนามัย ไม่ต้องใช้หน้ากากอนามัย ว่าอย่างนั้น แต่ ในความเป็นจริง การแพร่ระบาด ของไวรัสก็ยังมีอยู่ เหตุการณ์ก็ยังต้องเฝ้าระวัง แต่ถ้าหากมี ความกลัวเกินไป ก็เป็นปัญหาอีก จะไม่กลัวเลยก็เป็นปัญหา ฉะนั้นจึงอยู่ที่ว่าการใช้ชีวิต ต้อง อยู่บนพื้นฐานของความไม่ประมาท เหมือนเดิม ความไม่ประมาทนี้เป็นสิ่งสำคัญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ สอนให้ ดำรงตนดำรงชีวิต อยู่บนความไม่ประมาท ในทุกสิ่งทุกอย่าง ใน ทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูด ให้ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาท ถ้าหากชีวิตมีความประมาทแล้ว ก็เป็นหนทางไปสู่ความตาย ตายทั้งที่ยังมีลมหายใจ เรียกว่าตายทั้งเป็น หรือตายแบบสิ้นลมหายใจ คือตายจริงๆ ตายทั้งสังขารร่างกาย ฉะนั้นความไม่ประมาทนี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ชีวิตเราท่านทั้งหลาย ล้วนตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน ในเรื่องของความตาย มีให้เราเห็นอยู่เป็นประจำ เรียกว่า มีให้เห็น เราก็ได้ยินได้เห็น หรือได้ไปร่วมงานกันอยู่เป็นประจำ บางครั้ง สิ่งที่เกิดเป็นประจำ ก็กลายเป็นความเคยชินเหมือนกัน ความเคยชินจนทำให้รู้สึกว่า ไม่กลัวตาย เมื่อคืนได้ไป ร่วมงานศพ โดยสภาสงฆ์ จังหวัด ชลบุรี ได้บำเพ็ญกุศลศพ ถวายให้อดีตเจ้าอาวาส วัดเขาดิน ญาณนิมิตร วัดเขาดินญาณนิมิตร เรียกว่าให้หลวงพ่อเสถียร อายุแปดสิบกว่า อันนี้ก็ถือว่าอายุเกินพระพุทธเจ้า ก็ได้ มรณภาพลง อันนี้เรียกว่าเป็นพระก็ตาย เป็น โยมก็ตาย พระพระไม่ตาย พระเรียกว่ามรณภาพ เป็นพระก็มรณภาพ เป็นโยมก็ตาย แต่ความหมายอันเดียวกัน จะตายหรือมรณภาพ ก็คือหมดลมนะ ใน อีกไม่กี่วัน ก็จะมีพิธี ออกเมรุ ของ อ่าท่านเจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม หรือเรารู้จักกัน ว่าหลวงพ่อวิริยังสรินทโร ซึ่งท่านได้มรณภาพไป ก็จะมีการออกเมรุ ออกเมรุก็คือเผานั่นแหละ ก็จะมีพิธี ที่ ประกอบพิธีออกเมรุหรือเผาพระราชทานเพลิง ที่สุสานหลวง พระเทพศิรินทราวาส คาดว่าจะมีประชาชน มหาศาล ไปร่วมในพิธี แต่ว่า เขามีการจำกัดจำนวนคน ที่จะเข้าไป ถ้าหากไม่จำกัดจำนวนคนก็คง เรียกว่ามากถึงมากที่สุด หรืออาจจะมากเป็นประวัติศาสตร์ ในเรื่องงานศพเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคน ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเรียกว่าทั่วโลก ก็คงจะมาร่วมในพิธี จึงมีมาตรการต่างๆนานา ในส่วนของแต่ละสาขา ก็ จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศล น้อมถวายท่าน แต่ละสาขา มีการจัดวางดอกไม้จันทร์ แต่ละสาขา เสร็จแล้วจึงนำไป รวมที่กรุงเทพ สำหรับที่สาขา เก้าสิบเก้า วัดอุทกเขปสีมารามนี้ ก็จะประกอบพิธีในวันที่ สิบแปด ในช่วง ช่วงเย็นๆวันที่ สิบแปด ก็จะมีการประกอบพิธี ถวาย ดอกไม้จันทร์ ให้ท่าน ในวันที่ สิบแปด งาน พระราชทานเพลิงศพหรือออกเมรุของท่าน ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ที่วัดธรรมมงคล สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นำร่างท่านไปยังสุสานหลวง ทำไมจึงต้องนำไปสุสานหลวง เพราะว่าสุสานหลวง เป็นสถานที่ตั้ง เมน เมนหลวง หรือตั้งพระพาอิสริยาภรณ์ ผู้ที่ได้รับพระราชทานไม่ว่าจะเป็น ฆราวาสเป็นพระ ได้รับพระราชทานเครื่องประกอบศพ ประกอบอิสริยยศ ก็จะต้องไป ประกอบพิธีที่สุสานหลวง พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็อยู่ในเกณฑ์นี้ ฉะนั้นเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็ต้องรอดูต่อไป สิ่งสำคัญ ในเรื่องของชีวิต ท่านมรณภาพแล้ว ร่างกายก็ทำไปตามประเพณี เรียกว่าตาย ร่างกายก็ตายไป แต่สิ่งที่ไม่ตาย ก็คือ คำสอนของท่าน ที่ท่านสอน และศิษยานุศิษย์นำมาปฏิบัติ นำมาปฏิบัติ เกิดผลคือความสุขความสงบความเยือกเย็น เกิดปัญญา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าหากศิษยานุศิษย์ ได้นำ หลักธรรมคำสั่งสอนของท่าน มาประพฤติปฏิบัติอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ผลแห่งการปฏิบัติ นั้นก็ย่อมจะเกิดขึ้นที่ตัวของผู้ปฏิบัติ ดังเช่นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ปรินิพพานไปแล้ว เรียกว่า นับเป็นพันปี ปรินิพพานล่วงมาแล้ว สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ปีล่วงมา แต่ว่า สิ่งที่ พระองค์ ได้ประทานหรือได้สอนไว้ ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติ ผู้ที่ดำเนินตาม ก็ย่อมได้รับผลของการปฏิบัติ ทำให้ชีวิต ได้รับความสุขสงบ ได้รับความเยือกเย็น และก็มีความเจริญกันตาม ฐานานุรูป อันนี้จึงเห็นว่าสิ่งสำคัญก็คือคำสอน ที่เรานำมาประพฤติปฏิบัตินั้นไม่ตาย ยังดำรงคงอยู่ เราท่านทั้งหลาย ที่ชื่อว่าเป็นชาวพุทธ เป็นชาวพุทธ เราควรที่จะศึกษาในหลักธรรม ที่จริงจัง แล้วก็นำหลักธรรมนั้น เรียกว่ามาปฏิบัติอย่างจริงจัง อย่างน้อยๆตัวท่านผู้ปฏิบัติก็ย่อมได้รับความสุข ได้รับความสงบ ไม่มีความเร่าร้อนใจ แม้ชีวิตมันจะประสบสิ่งต่างๆเข้ามามากมาย แต่ว่าเรามีสติรู้เท่ารู้ทัน อาจจะมีความทุกข์ อาจจะเผลอสติไป แต่สามารถที่จะดึงกลับเข้ามาและบริหารจัดการชีวิต ให้มีความสุขมีความสงบได้ ใน เรื่องของการปฏิบัติจึงได้พูดมาอย่าง ต่อเนื่อง ให้เราพยายามที่จะหาข้อธรรม มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติอย่างหนึ่งอย่างใด ให้ได้ นึกขึ้นมาแล้วให้มีข้อธรรม สำหรับเป็นแนวทางหรือเป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจให้ได้ ยกตัวอย่าง หรือที่เราพบกันอยู่ บ่อยๆ ก็คือในเรื่องของศีล เรียกว่าบ่อย บ่อยมากๆ วันหนึ่งบางครั้งบางคนนี่รับศีล วันละหลายรอบ บางคนก็หนึ่งรอบ สองรอบ สามรอบ สี่รอบ ห้ารอบ รับกันอยู่เป็นประจำ เรียกว่ามีพิธีการ อย่างหนึ่งอย่างใดทางศาสนา ก็จะต้องเริ่มต้นด้วยการไหว้พระรับศีล ทีนี้การรับศีลน่ะเรารับแบบเข้าอกเข้าใจ เรารับรู้ความหมาย หรือเรารับสักแต่ว่า หรือรับแบบนกแก้วนกขุนทองเจ้ยเจ้าไป แต่ไม่เข้าใจความหมาย อันนี้เราต้องพิจารณาเอง เริ่มต้นตั้งแต่การกราบพระไหว้พระ กราบพระไหว้พระ แล้วก็กราบ ยกมือไหว้พระกราบพระ พระพุทธรูป เรากราบ กราบ ไม่ใช่กราบองค์พระ ที่ปรากฏอยู่เบื้องเฉพาะเบื้องหน้าที่เป็นอิฐหินดินปูน ทองเหลืองทองแดงเท่านั้น อันนั้นเป็นรูปเปรียบว่าเป็นตัวแทนเป็นรูปเปรียบพระพุทธเจ้า ให้เรา มองเห็นระลึกนึกถึงไปว่านั่นเป็นรูปเปรียบ เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีพระคุณเหลือล้น แต่โดยสรุปแล้วก็มีพระปัญญาคุณ มีพระบริสุทธิคุณ มีพระมหากรุณาธิคุณ เราน้อมกราบไหว้รำลึกนึกถึงคุณของพระองค์ท่าน เรียกว่านึกอยู่ในใจ หรือท่านจะสวดมนต์จะสวดอรหังสัมมาอะไรก็สุดแท้แต่ ก็ให้เข้าใจความหมายแล้วกราบลงด้วยความซาบซึ้ง ด้วยความรู้ ระลึกนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ผู้ประพฤติปฏิบัติตามแล้วทำให้ได้รับประโยชน์พ้นความทุกข์ได้ นึกถึง ตัวเรามีหลักธรรมข้อหนึ่งข้อใด มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นึกให้ได้นึกให้เห็นนึกให้อยู่ในใจ กราบลง นึกถึงพระอริยสงฆ์พระสงฆ์ทั้งสมมุติสงฆ์ทั้งอริยสงฆ์ ผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนามา เป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติ นึกถึงเราก็กราบลง เรากราบลงด้วย ลักษณะอย่างนี้ก็จะเกิดประโยชน์ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆกราบ กราบให้เกิดประโยชน์ ถ้ากราบด้วยการ ไม่ได้ระลึกนึกถึงอะไรเลย ได้กราบนั้นก็ได้กราบ กราบพอเป็นพิธี แต่มันไม่ได้อะไรเข้ามาสู่จิตใจนะอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเรากราบเราก็กราบให้เป็นประโยชน์ ต่อมาเรามาสมาทานศีล ก็ให้เรารู้จักสิ่งที่เราปฏิญาณออกไป มะยังพันเต เราปฏิญาณ ว่าอย่างไร ข้าพเจ้า ขอถึง ขอสมาทาน ข้อปฏิบัติห้าประการ โดยมีพระสงฆ์ เป็น เป็นสักขีพยาน เป็นผู้กล่าวนำ แล้วเราก็ว่าตามด้วยความรู้ความเข้าใจ อันนี้เป็นประโยชน์ แต่ถ้าวันธรรมดาเราไม่เจอพระสงฆ์ล่ะเราจะทำอย่างไร แล้วก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน ตัวเราเองที่บ้านก็ได้ ตื่นนอนมาตอนเช้า วันนี้ข้าพเจ้า จะสมาทานศีลข้าพเจ้าจะปฏิบัติตนอยู่ในศีลห้า ข้าพเจ้าจะมีเมตตา จะข้าพเจ้าจะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายสัตว์ไม่ทรมานสัตว์ ข้าพเจ้า จะมีความขยันหมั่นเพียร ในการประกอบสัมมาอาชีพ จะไม่ทำทุจริตไม่ลักไม่ขโมยไม่คดไม่โกงใคร ข้าพเจ้าจะมีความซื่อสัตย์ในคู่ครองไม่นอกใจ ให้เกิดปัญหาความร้าวฉาน ข้าพเจ้าจะพูดจาคำที่จริงคำที่ไพเราะ คำที่ไม่สร้างความร้าวฉาน ข้าพเจ้าจะดำรงสติ อันไหนทำให้ข้าพเจ้าขาดสติข้าพเจ้าจะไม่คล้องแวะ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามนั้นศีลมันก็เกิดขึ้น ที่ตัวของผู้ปฏิบัติไม่ต้องรับกับพระศีลมันก็เกิดขึ้น แม้แต่ท่านรับกับพระแต่ท่านไม่นำพาไปปฏิบัติ ศีลมันก็ไม่เกิดขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้น ไหว้พระรับศีล เมื่อเราดำรงตนอยู่ในศีลแล้ว ก็เป็นเครื่องช่วยให้กาย ช่วยให้วาจา ของเรา ไม่เล่าร้อนเรียกว่าเป็นปกติ เมื่อกายเมื่อวาจาเป็นปกติแล้วก็ส่งผลให้สภาพจิต นั้นมีความสุขมีความสงบมีความเยือกเย็น ความสุขความสงบมันเกิดขึ้นมากเท่าใด ความคิดความอ่านสติปัญญา การพิจารณาการใช้ชีวิตมันก็มีความเด่นชัดยิ่งขึ้นนะ การดำเนินชีวิตของเราก็เรียกว่า มีศีลนะมีธรรมเป็นแนวทางในการนำไปปฏิบัตินะ มันก็เกิดเป็นประโยชน์ต่อตัวของเรานะเราจะอยู่ตรงไหน คำสอนหรือร่มเงาของพระพุทธศาสนา ก็สามารถที่จะแผ่ไป ให้ความสุขความสงบความเยือกเย็นต่อตัวของเราได้ แต่ถ้าหากเราไม่เข้าใจ ในสิ่งที่กล่าวมานี้ เราประพฤติปฏิบัติหรือถือถือแบบตามๆกันมา มันก็ย่อมไม่เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง โดยเฉพาะเวลาที่จะดับขันธ์สิ้นลมหายใจไป ถ้าเราไม่ฝึกฝนไม่อบรมไม่ปฏิบัติให้เกิดเป็นความคุ้นชินแล้ว โอกาสที่จะหาที่ยึดเหนี่ยว ที่ให้จิตมีความสุขความสงบเวลาสิ้นลมหายใจ มันก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เลือนลางเหลือเกิน แต่ถ้าหากเราฝึกฝนอบรมอยู่เป็นประจำ ทั้งทานทั้งศีล ทานศีลภาวนาเราอบรมอยู่เป็นประจำเนี่ย ก็ย่อมจะเกิดความคุ้นชินเกิดความมั่นอกมั่นใจ ให้ตัวของเราได้พอสมควร ดังนั้น การมาทำบุญ เราก็ควรจะเข้าใจความหมาย แล้วก็ถือการปฏิบัติให้ถูกต้อง อันนี้เป็นหน้าที่ที่ผู้ชื่อว่าพุทธบริษัท ที่จะต้องทำความเข้าใจ บางคนก็บอกว่า ฉันก็เข้าใจ เข้าใจในข้อปฏิบัติ ฉันก็ปฏิบัติของฉันอยู่ ถ้าหากปฏิบัติได้อย่างนั้นก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราอย่าประมาท เราคิดว่าเราแน่แล้ว เมื่อถึงเวลาอาจจะไม่แน่ก็ได้ ยิ่งในปัจจุบัน พระพุทธศาสนา ก็มีภัยรอบด้าน ทั้งภัยภายใน ทั้งภัยภายนอก ภัยภายในก็คือภัยที่เกิดขึ้นจากพุทธบริษัท ทั้งภิกษุสามเณร ทั้งญาติทั้งโยม เป็นผู้ที่ไม่มีความหนักแน่น เป็นผู้ที่หูเบา เป็นผู้ที่ไม่มีหลักยึด บางครั้งเกิดเหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นมา ก็ไม่ใคร่ครวญพิจารณา ก็ เรียกว่าเกิดอาการเสียหลักไป เช่นบางคนบอกว่าฉันไม่นับถือแล้ว พระรัตนตรัย พระพุทธศาสนาฉันไม่นับถือ หรืออาจจะนับถือฉันนับถือแค่พระธรรม พระสงฆ์ฉันไม่นับถือ เพราะว่า พระสงฆ์ไม่น่านับถือ ฉันนับถือแต่พระธรรม แต่พระธรรม ก็ถือถือแบบ ไม่รู้ไม่เข้าใจ ก็เป็นอันว่า ทำให้เสียประโยชน์กับตนเองนะ เสียประโยชน์กับตนเองไป นะ อันนี้จึงต้องศึกษารู้และทำความเข้าใจ ในพระรัตนตรัยอย่างถูกต้อง จึงจะเป็นประโยชน์ต่อ ต่อตนเอง ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ เพราะฉะนั้นในเรื่องของศาสนา เรื่องการ บำเพ็ญบุญ การที่ท่านมาทำบุญเนี่ย ก็ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ ให้นำข้อธรรมนั้นไปปฏิบัติได้ไม่มากก็น้อย ตามกำลังความสามารถของตนเอง แต่ถ้ามาแล้วไม่เกิดความรู้ไม่เกิดสติปัญญาเลย อันนั้นก็เรียกว่าต้องรีบแก้ไข รีบปรับปรุงเสียใหม่ มาต้องให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ สามารถนำไปใช้นำไปพัฒนาชีวิตของเราให้เกิดประโยชน์ อันนี้เรียกว่า เราจะได้รับประโยชน์จากการนับถือพระพุทธศาสนา ก็ขอฝากท่านทั้งหลาย นำไปพิจารณา และนำไปปรับปรุง ย่อมจะเกิดประโยชน์ กับตัวท่านทั้งหลายสืบไป เอาละสุดท้ายนี้ ก็ขอฝาก ปกิณกธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณา และ ถือ เป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติสืบต่อไป สุดท้ายนี้ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน พระธรรมเทศนาดังได้แสดงมาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอสมุยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วย ประกาศนี้